เป็นลำทลำทานเลยเลยไมเสียวะหมุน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 เมุนหมุนหมุนด้านนี้มุนหมุนหมาด้านั้นไม่มีเด็กอะไรด้านโเด็กด้ นี่คมเชียผมนี่หนาดกำผมนี่หนาดกนำโออะไรอ่ะว่าไม่ได้ใช่ไหมทำไมต้องทำอะไรกันบังดีน่ะรู้แล้วรู้แล้วทำได้ปะ ม,มัเนเป็นไมอเอ่เสียงอ่ะไม่ละเบื่อเบื่อครับเสียดายอีก <laughs> อไม่มีเป้าหมายเลย